ตอนที่ 8 วิชาฝังเข็มก้าวปราณปลุกชีพ ท่านหมอเทวดาได้โปรดรับผมเป็นลูกศิษย์ด้วยเถิดครับ เสียงของหมอซุนดังขึ้นอย่างตื่นเต้น เขาไม่เพียงแต่พูดหากยังโขกศีรษะคำนับเฉินผิงด้วยความคานพสุดหัวใจเฉินผิงทำท่าจะตอบ แต่ร่างกายของเขากลับอ่อนแรงจนแทบทรุดลงด้านซูอี้ฉีที่เฝ้าดูอยู่ไม่ไกล ก็เอ่ยถามด้วยความสงสัย คุณหมอซุนคะ พ่อของฉันยังไม่ฟื้นเลยนะคะ คุณเป็นอะไรไปเรียกคุณเฉินว่าหมอเทวดาได้ยังไง หมอซุนหันไปทางเธอด้วยแววตาตื่นเต้น คุณหนูซูอาจยังไม่รู้เมื่อสักครู่ท่านหมอเพิ่งใช้วิชาฝังเข็มก้าวปราณปลุกชีพ แม้แต่คนที่ตายไปแล้วก็ยังสามารถฟื้นคืนได้ ประธานซูจะต้องปลอดภัยแน่นอน ขนาดนั้นเชียวหรือ ซูอี้ฉีหันไปมองเฉินผิงอีกครั้ง ราวกับเพิ่งเห็นเขาในมุมใหม่ เฉินผิงเองก็แปลกใจไม่น้อย เขาสูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดขึ้น ไม่คิดเลยว่าคุณจะรู้จักวิชานี้ วิชาฝังเข็มก้าวปราณปลุกชีพ เป็นศาสตร์โบราณที่ว่ากันว่าสูญหายไปนานแล้ว เฉินผิงมีโอกาสได้เรียนรู้จากตาเฒ่ามังกร แต่ไม่คาดคิดเลยว่าจะมีใครอีกที่รู้จักมันหมอซุนยกมือไหว้พร้อมแนะนำตัว ผมชื่อซุนซ่งเป็นรองประธานสมาคมแพทย์แผนจีนแห่งเมืองหงเฉิง เคยเห็นวิชานี้ในหนังสือโบราณเล่มหนึ่ง ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะได้เห็นของจริง ได้โปรดรับผมเป็นศิษย์ด้วยเถิดครับ ความจริงใจของซุนซ่งทำให้เฉินผิงรู้สึกลำบากใจในขณะนั้นเอง เสียงไอเบาๆก็ดังขึ้น ซูเหวินจงรู้สึกตัวแล้ว พ่อคะ ซูอี้ฉีรีบพุ่งเข้าหาแต่เฉินผิงรั้งเธอไว้ ยังขยับตัวไม่ได้ครับ ต้องรอให้ผมถอนเข็มออกก่อน เฉินผิงจับมือเธอไว้เบาๆมือของเธอนุ่มและอบอุ่นจนเขารู้สึกหัวใจเต้นแรง ส่วนซูอี้ฉีก็หน้าแดงซ่าน รบกวนด้วยค่ะ เธอพูดเสียงเบาเฉินผิงรวบรวมสมาธิ ใช้สองมือโบกเบาๆเข็มเงินทั้ง 81 เล่มลอยกลับเข้าสู่ฝ่ามือของเขาราวกับมีแรงดึงดูด เรียบร้อยแล้วครับ เขายื่นเข็มคืนให้หมอซุนซูอี้ฉีรีบเข้าไปประคองบิดา น้ำตาแห่งความดีใจไหลอาบแก้ม พ่อรู้สึกยังไงบ้างคะ ดีขึ้นแล้ว ไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ ซูเหวินจงยิ้มอ่อนแต่ทันทีที่เห็นหมอซุนคุกเข่าอยู่ เขาก็ขมวดคิ้ว เกิดอะไรขึ้นกัน ซูอี้ฉีจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง เขาฟังจบด้วยสีหน้าทึ่งสุดขีดไม่อยากเชื่อเลยว่าคนตรงหน้าจะมีฝีมือระดับนี้แม้แต่รองประธานสมาคมแพทย์แผนจีนยังถึงกับคุกเข่าขอเป็นศิษย์น้องชาย นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่คุณช่วยชีวิตผม ซูเหวินจงพูดด้วยความซาบซึ้ง จากนี้ไปคุณคือผู้มีพระคุณของตระกูลซู หากคุณต้องการสิ่งใดขอเพียงเอ่ยปากผมยินดีทำให้ทุกอย่าง ท่านไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับ เฉินผิงตอบเสียงเรียบ นอกจากนี้คุณก็เป็นคนดีทำบุญมามาก นี่อาจเป็นผลของความดีที่คุณทำไว้ แต่แล้วน้ำเสียงของเฉินผิงก็เปลี่ยนไป แม้ผมจะช่วยคุณไว้ด้วยวิชาก้าวปราณปลุกชีพ แต่นั่นเป็นเพียงการต่อลมหายใจ หากไม่รักษา คุณจะมีชีวิตได้อีกไม่เกิน3 เดือนครับ คำพูดนี้ทำให้ซูเหวินจงหน้าซีดเขาทรุดตัวคุกเข่าลงตรงหน้าเฉินผิง คุณครับ ได้โปรดช่วยผมด้วยผมยินดีมอบทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลซูเพื่อแลกกับชีวิต แม้จะเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆแห่งเมืองหงเฉิง แต่ในเวลานี้เขากลับไม่หวงแหนสิ่งใดนอกจากชีวิตของตน ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับ เฉินผิงยิ้มบางๆ ในเมื่อผมเจอคุณ ผมก็จะช่วยแน่นอนเพียงแต่ตัวยาที่ต้องใช้บางอย่างหายากมาก ผมจึงต้องขอให้คุณช่วยจัดเตรียมให้ด้วย ได้เลยครับ คุณต้องการอะไรบอกผมมา ซูเหวินจงหันไปสั่งลูกสาว อี้ฉีเอากระดาษกับปากกามา เฉินผิงอึดอัดเล็กน้อยที่เขาถูกเรียกว่า คุณ อย่างเป็นทางการเกินไป เรียกผมว่าเฉินผิงก็พอครับ แต่ซูเหวินจงก็ยังยืนกราน ไม่ได้หรอกครับ คุณเฉินคือผู้มีพระคุณตระกูลซูจะไม่มีวันลืม เมื่อพูดจบเฉินผิงก็เขียนใบสั่งยาอย่างละเอียด และส่งให้ซูอี้ฉี ประธานซูครับ ตัวยาด้านบนทั้งหมดเป็นของที่ต้องใช้รักษาโรคของคุณ แต่ด้านล่างนั้นเป็นของที่ผมต้องใช้รักษาแม่ของผม ตาท่านบอดจากการร้องไห้มากเกินไป ผมอยากให้ท่านกลับมามองเห็นอีกครั้ง ของที่เขาต้องการมีสองอย่างที่น่ากังวล หนึ่งคือพู่กันที่มีจิตวิญญาณจะเป็นของอัครศิลปินในอดีต หรือทำจากขนสัตว์วิญญาณก็ได้อีกอย่างคือชาติแดงที่ได้จากไม้จันหอมอายุเกิน100 ปี แม้จะใส่ไว้ในใบสั่งยา แต่ในใจเขาไม่ได้หวังมากนักเพราะสิ่งเหล่านี้หาได้ยากยิ่ง ต้องอาศัยทั้งวาสนาและผู้ที่มีตา เท่านั้นจึงจะแยกแยะมันออก